ทำไมคุณต้องโกรธขนาดนี้ด้วยล่ะคะ คุณหึงเหรอคะ
หึงอะไร คุณบ้าเปล่าผมหึงเหรอ
ก็เอาไว้ที่เดิมแหละครับ เราเป็นเพื่อนกันนะ มันก็เหมือนคุณเล่าเรื่องไม่สบายใจให้เพื่อนคนหนึ่งฟังเท่านั้นเองแหละครับ
คุณทยา คุณจะมาหลอกอะไรเมียผมอีก
เปล่าครับ ผมแค่มาบอกคุณนิดว่าถ้าเมื่อไหร่ต้องมารออยู่นอกบ้านคนเดียวเพื่อที่จะรอกลับบ้านพร้อมคุณ ตอนที่คุณไปเที่ยวกับแฟนเก่าคุณเมื่อคืนนี้ ให้เธอโทรหาผม แล้วผมจะรีบมาหาเธอทันที
เมื่อคืนคุณไปเจอมันมาเหรอ
แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองครับ ผมไปเป็นเพื่อนคุณนิดซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณนะครับ
วนิดาเป็นเมียผม ผมดูแลเมียผมได้ คุณไม่ต้องมายุ่ง
โอเคครับ ผมสัญญาว่าจะไม่ยุ่งกับคุณนิดอีก แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณปล่อยให้คุณนิดออกจากชีวิตคุณ ผมถือว่าคุณล้มเลิกสัญญานี้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ คุณภาวุฒิ
นี่คุณ ทีหลังคุณอย่าไปยุ่งกับนายทยานี่อีกนะ ผมไม่เข้าใจอะว่าคุณคิดได้ยังไงว่าไอ้คนแบบนั้นอะมันจะเป็นบาทหลวงอะ
ก็เขาอยู่ในห้องสารภาพบาปนี่คะ
นี่ไง คุณดูคนไม่เป็นจริงด้วยคุณรู้ไหมว่าเขาเนี่ยหาโอกาสใกล้ชิดคุณตลอดเวลาเลยนะ และยิ่งคุณคิดว่ามันเป็นบาทหลวงนะคุณยิ่งเข้าทางมันแล้วเห็นไหมคุณก็เล่าอะไรต่อมิเลฟมันฟังทุกอย่างอะ
ทำไมคุณต้องโกรธขนาดนี้ด้วยล่ะคะ คุณหึงเหรอคะ
หึงอะไร คุณบ้าเปล่าผมหึงเหรอ เพ้อเจ้อแล้วคุณ หลงตัวเองมากไปปะเนี่ย
ถ้างั้นคุณอารมณ์เสียเรื่องอะไรล่ะคะ
ไม่รู้ จะไปรู้ได้ไงหรอ
งั้น ทำยังไงถึงจะหายอะคะ
เดี๋ยวก็หายเองอะ ทำอะไรอะ
ก็ทำให้คุณยิ้มเหมือนที่คุณเคยทำให้ฉันยิ้มไงคะ ฉันว่าเวลาคุณยิ้มคุณดูดีจะตายค่ะ
<laughs>